ความรักของคุณ รักทั้งน้ำตา วิ่งวนอยู่ในความรัก วิ่งตามหาความรัก เป็นรักที่ หวานอมขมกลืนเป็นรักที่ต้องรอคอยเป็นรักที่ ไม่มีความสุขแต่ออกไม่ได้ วิ่งวนอยู่เดิมๆรักเดิมๆคนเดิมๆออกจากจุดนี้ไม่ได้สักที เลิกไม่ได้ลืมไม่ได้ไปไม่ได้ ยังวิ่งวนอยู่ที่เดิม ยังรักทั้งน้ำตาอยู่เลย เรามาดูนะคะว่าทำไมเรายังถึงต้องวนเวียนไปไหนจากรักนี้ไม่ได้ เลือกมาหนึ่งใบ นึกถึงหน้าคนรักนะคะสำหรับใครที่ตอนนี้รู้สึกว่า เราไปไหนไม่ได้ จะไปก็ไปไม่ได้จะไปก็วนอยู่กับที่ ตั้งจิตอธิษฐานและเลือกมาหนึ่งใบนะคะ เลือกมาหนึ่งใบนึกถึงหน้าคนรักบอกชื่อนามสกุลนะคะ ว่าทำไม เราถึงวิ่งวนอยู่ในที่เดิมๆเจ็บแล้วเจ็บเล่ารอแล้วรอเล่าก็ยังเฝ้าแต่รอ อยากเลิกอยากออกก็ออกไม่ได้ เรามาเริ่มกันตั้งแต่ใบที่หนึ่ง อืม ไพ่ใบนี้มันบ่งบอกถึง บุญกรรมที่ทำกันมา หนูเป็นคู่กันนะลูกแต่เป็นคู่เวรคู่กรรม คู่ที่ต้องใช้กันให้หมด อยากเลิกก็เลิกไม่ได้อยากไปก็ไปไม่ได้ทั้งที่ใจไม่มีความสุขแล้วแต่ข้างในบอกไปไหนไม่ได้ ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าทนให้มันหมดเวรหมดกรรมกันไปลูก ทนมาขนาดนี้แล้ว อีกสักหน่อยจะเป็นไร แต่ข้อหนึ่งเลย การที่หนูไม่มีความสุขกับความรัก แต่มันไม่ใช่ที่จะทำให้ตัวหนูไม่สามารถให้ความสุขตัวเองได้นะลูก กลับมารักตัวเองกลับมาให้คุณค่าตัวเองกลับมาแต่งตัวเองให้สวยๆเขาจะไปไหนเขาจะทำอะไรปล่อย ปล่อยเขา ถ้าคิดไม่ได้ ก็รอให้มันหมดวาระและจากกันไป แต่ถ้าเขาคิดได้เดี๋ยวเขาจะกลับมาเอง เพราะแฟนหนูคนนี้ยิ่งวิ่งตามยิ่งจิกยิ่งหนี ยิ่งวิ่งยิ่งห่าง หนูปล่อยเขาวิ่งไปเลยลูกอยากไปไหนไปเลยไปให้สุดสุดท้ายก็กลับมา ถ้าหนูยังรออยู่ตรงนี้ แต่แม่เชื่อเหลือเกินว่า คนอย่างหนู เมื่อไรที่มันเจ็บจนสุดแล้วอ่ะ มันจะเห็นคุณค่าในตัวเอง และหนูจะเป็นผู้เลือก ไม่ใช่ผู้ถูกเลือก หนูจะเป็นคนที่เห็นคุณค่าในตัวเองและก้าวออกมาแต่ตอนนี้มันยังทำไม่ได้ มันยังมีบ่วงมีกรรมที่ยังต้องชดใช้กันอะไรมากมาย ไหนจะเรื่องภาระไหนจะเรื่องจิปาถะคนรอบข้างอาจจะเป็นเรื่องลูกเรื่องคนรอบข้างที่มันหลายเรื่องมากที่ไม่สามารถจะอธิบายให้ใครฟังได้ ทั้งๆที่บางคนก็เห็นแล้วว่าดูดูเขามีความสุขดีเนาะครอบครัวนี้แต่ข้างในเขาไม่เห็นหรอกว่าเราทุกข์ระทมขนาดไหน มีแต่เราคนเดียวที่รู้ ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่า ทนให้สุด เจ็บให้สุด และปาดน้ำตาเดินออกมาค่ะ สำหรับใครที่ได้ใบที่หนึ่งแม่มดก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่ได้ใบที่หนึ่งนะคะต่อไปสำหรับใบที่สองทำไมเรายังต้องเวียนวนรักวนไปวนมารักทั้งน้ำตา เรามาดูกันนะคะว่าเราจะออกมาจากจุดนี้ได้ไหมและทำไมเราถึงออกไม่ได้สักที ไพ่ใบนี้ ออกได้แต่ไม่ออกหรือเปล่าลูก ไพ่ใบนี้มันเหมือนหนูรอคอย ให้เขากลับมาเป็นเหมือนเดิมรักหนูเหมือนเดิม มันเหมือนหนูหลอกตัวเองไปวันๆว่าเขายังรักหนูเขายังต้องการหนูอยู่ทั้งๆที่เขาแสดงออกชัดเจนเหลือเกิน ว่าหนูคืออากาศธาตุในชีวิตเขา ตอนนี้หนูไม่มี ไม่มีตัวตนด้วยซ้ำในสายตาเขา แต่หนูก็ยังเลือกรอเลือกคอยเลือกทน เพื่อให้เขากลับมา ไม่เหนื่อยหรอลูก ต่อให้หนูแสดงความดีความรักขนาดไหนนะลูกคนเรา ถ้ามันไม่รัก หรือถ้ามันหมดรัก มันก็คือหมด ให้เราเอามีดไปจี้คอเขาว่ารักกูนะรักกูเดี๋ยวนี้รักหนูนะรักหนูเดี๋ยวนี้ มันก็ได้แค่คำพูดลูก พอใจเขามันไปแล้ว เหลือแค่หนู ที่ยังรออยู่ตรงนี้เฝ้ารออยู่ตรงนี้รอคอยอยู่ตรงนี้ ร้องไห้อยู่ตรงนี้ นั่งมองแต่ประตูว่าเขาจะกลับมาเมื่อไหร่ นั่งมองแต่โทรศัพท์ว่าเขาจะโทรมาไหมนั่งมองแต่ข้อความว่าเขาจะส่งอะไรมาบ้างหรือเปล่า ไม่เหนื่อยหรอลูกกับการรอคอรอคอย ไม่มือไม่เหนื่อยบ้างหรอกับการเป็นไร้ตัวตนในสายตาของเขารู้สึกว่าหนูยังอยากรออยากคอย อยากเอาน้ำร้อนราดหัวใจตัวเองเนี่ยซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า ก็ทำต่อไป ทำให้สุด เพราะสุดท้ายแล้วหนูก็เจ็บอยู่ดี แม่ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ ให้หนูกลับมารักตัวเอง มองถึงบุคคลรอบข้างมากมาย ที่เขารักหนู หนูอย่าคิดว่าหนูมีตัวคนเดียวมีเขาคนเดียวไม่ใช่ เมื่อก่อนทำไมหนูไม่มีเขาทำไมหนูอยู่ได้ เพียงแต่ตอนนี้หนูเอาเขาเป็นศูนย์กลางของชีวิต มันเลยทำให้หนูทุกข์ได้ขนาดนี้ เลิกหลอกตัวเอง และกลับมารักตัวเองแบบแท้จริง หนูโคตรมีคุณค่า แต่ตอนนี้สิ่งที่หนูทำคือหนูไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง คนเราถ้าไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง ก็อย่าหวังว่าใครจะมาเห็นคุณค่าในตัวหนู แม่เป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะสำหรับคนที่ได้ไพ่ใบที่สองค่ะ ต่อไปสำหรับใบที่สามนะคะว่าทำไมเรายังวนเวียนเวียนวนออกจากวงเวียนแห่งรักแห่งน้ำตานี้ไม่ได้ เรามาดูกันนะคะ อืม ไพ่ใบนี้ มันบ่งบอกถึงอะไรบางอย่างที่ยังไม่สามารถที่จะออกมาได้ เลิกได้จบได้มันยังไม่สามารถทำได้ มันอาจจะเป็นเพราะอาจจะเป็นเพราะลูก เพราะภาระหน้าที่เพราะครอบครัวเพราะอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้หนูไม่สามารถก้าวออกมาจากเขาได้ ทั้งๆที่ใจหนูอะมันหมดแล้ว มันพอแล้วแต่มันก้าวออกมาไม่ได้ เพราะอะไรหลายๆอย่างมากๆอาจจะเพราะว่าเขาดูแลเราอยู่อาจเพราะเขาเป็นพ่อของลูกอาจเพราะว่าพ่อแม่เราเดี๋ยวพ่อแม่เราเสียใจนู่นนี่นั่นบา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  มันเลยทำให้หนูรู้สึกว่าหนูต้องอดต้องทน ต้องถึก จะถึกไปถึงไหนลูก ถ้าถึกกว่านี้ นาไปไล่ๆได้แล้วนะลูก ไพ่ใบนี้นะคะ มันจริงๆแล้วอ่ะไม่ใช่มันออกไม่ได้ลูกแต่ว่าอะไรหลายๆอย่างทำให้หนูออกไม่ได้ ถ้ามันเป็นอย่างนั้น สิ่งที่หนูต้องทำคือการยอมรับ นะคะไพ่ใบนี้ก็คือให้หนูยอมรับกับมันไปเลยในเมื่อมันออกไม่ได้ก็ทนอยู่แถไปให้สุดเอาให้มันสุดๆดูสิ เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่จะไปคือเขาไม่ใช่หนู ให้อยู่แบบเนี้ยแต่เปลี่ยนจากการที่ เราอยู่แบบไม่มีความหวังอยู่แบบไม่มีความรัก ใครไม่รักช่างหัวมัน หนูรักตัวเองก็พอ กลับมาดูแลตัวเอง กลับมาบำรุงตัวเองกลับมาหาอะไรให้ตัวเองดีกินดีๆใส่เสื้อผ้าสวยๆเพราะก่อนหน้านี้คิดถึงแต่คนอื่นจนลืมดูแลตัวเองดูแลทุกคนดูแลคนรอบข้างยกเว้นดูแลตัวเองหลังจากนี้สิ่งที่ต้องต้องทำนะ ไปซื้อเสื้อผ้าสวยๆแต่งหน้าสวยๆซื้อครีมดีๆ ไปฉีดหน้าไปใส่จมูก ไปทำอะไรเพื่อตัวเองบ้างในเมื่อฉันต้องอดต้องทนเนี่ยอ่ะฉันก็จะทนอยู่บนความสุขของฉัน ไม่ใช่ทนอยู่บนความทุกข์ระทมถ้ามันยังต้องทนมันเป็นเพราะเหตุปัญหาที่เราต้องทนก็ทนแม่งไปเลย แต่ทนแบบมีความสุข และวันใดวันหนึ่งเมื่อถึงวาระหนูจะไม่ต้องทน เขาจะไปจากชีวิตหนูเอง นะคะตอนนี้สิ่งที่หนูต้องทำคือรักตัวเองให้มากๆให้ตัวเองให้มากๆบอกรักตัวเองทุกวันกอดตัวเองทุกวันใครไม่กอดช่างมันกูกอดตัวกูเองได้ กูบอกรักตัวกูเองได้เมื่อไรที่หนูบอกรักตัวเองทุกวันกอดตัวเองทุกวันเชื่อไหมหนูจะรู้สึกว่าตัวหนูแม่งมีคุณค่าขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน ใครที่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าใครไม่รักใครไม่ต้องการทำมันทุกวันเลยกอดตัวเองแน่นๆบอกรักตัวเองกอดตัวเองบอกรักตัวเองหนูเชื่อไหมว่ามันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้หนูรักตัวเองมากขึ้นและเมื่อไหร่ที่หนูรักตัวเองมากขึ้นหนูจะกล้าตัดสินใจหนูจะกล้าสู้กับปัญหาหนูจะกล้าสู้กับทุกๆอย่างที่มันอยู่ตรงหน้าหนูตอนนี้ แม่ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจและก็รักหนูเช่นกันนะคะสำหรับคนที่ได้ใบที่สามค่ะ